วางสปาต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาริต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทเลยนะไอ้เหี้ย ถ้ากูวาง มึงก็ยิงพวกกูอยู่ดี พ่องไปพระเอกลิเกไงวะ ไอ้เหี้ยยอกย้อน กูบอกให้มึงวางมีด เลิกได้ เธอวิวอยู่บางหน้า ใครเราจะสน เราเด็กช่าง <laughs> เหี้ยเก๋าไหนอย่างพวกมึงเนี่ย กูว่าพวกมึงสองตัวเนี่ย พาเพื่อนมึง กลับไปแดกยาเขียวต่อไปหอไป และเจอกันอัลบั้มหน้านะเพื่อน